ครับ สวัสดีครับ กับผมนายเอ็มนะครับ สุภกิจทองดีจากเว็บ SourceCode TV นะครับ คลิปนี้เป็น episode ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับซีรีส์ของมือใหม่เริ่มลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ ผ่านตามโปรแกรม Dime นั่นเองนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถเริ่มเปิด พอร์ตของทาง Dime ได้เลยนะครับ โดยทำการกดลิงก์ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับตัวโปรแกรม Dime หลังจากนั้นก็ทำการสมัครนะครับ และก็ พร้อมเทรดได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานโปรแกรม Dime ก็จะมีใน episode ที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูเรื่องของการทำ rebalance นะครับหุ้น นะครับมีหุ้น F นะฮะก็คือ Ford นั่นเองนะครับ Intel นะครับ 3M แล้วก็ IIRP นะครับทั้งหมดนี้ล้วนเป็นกรณีศึกษานะครับเพื่อนำเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจลงทุนของท่านนะครับ ไม่ได้ชี้นำไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนี่คือการทดลองนะครับ และเป็นการทดลองที่ ทำให้ทุกท่านรู้ว่าหากทำวิธีนี้แล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดูถึงในส่วนของหัวข้อนะครับ นะฮะก็จะมีการทำ rebalance นะครับเป็นกรณีศึกษาดังต่อไปนี้นะครับ นะ หัวข้อนะครับเส้นทางและการเดินทางนะครับก็ เราจะมาดูเรื่องของการค้นหาหุ้นนะครับในคลิปนี้ก็จะ หาวิธีการนะครับในการค้นหาหุ้นนะครับ ซึ่งใน episode ที่ 2 ได้บอกถึงหลาย ๆ วิธีการนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมเลือกที่จะใช้กราฟ Trading View นะครับในการค้นหาและก็ หัวข้อหรือ ตัวของปัจจัยหลักนะครับในการเลือกหุ้นของผมก็คือเน้นปันผลนะครับเน้นปันผล ส่วนวิธีการซื้อนะครับซึ่งมันมีหลายวิธีนะครับก็สามารถไปดูใน episode ที่ 2 ได้นะครับ ผมเลือกเป็นการซื้อแบบ rebalance นะครับก็คือซื้อจำนวนหนึ่งแล้วก็เหลืออีกจำนวนหนึ่งไว้ซื้อหากราคาร่วงหล่นลงมานะครับ แล้วก็เรื่องของทางการทำเอกสาร เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าการทำเอกสารของหุ้น ตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับรูปแบบแบบไหนนะครับ เริ่มต้นนะฮะ เรามาดูเรื่องของการค้นหาหุ้นและการเลือกหุ้นนะครับ สำหรับการค้นหาหุ้นและการเลือกหุ้นนะครับ เราก็จะทำการใช้โปรแกรมนะครับ TradingView นะครับในการ ค้นหานะครับ โดยตั้งนะฮะในส่วนของกราฟเนี่ยเราจะดูแบบ Heikin Ashi นะครับ แล้วก็ตัว time frame นะจะดูเป็น time frame month นะครับ เพื่อจะได้ดูภาพรวมทั้งหมดของราคาหุ้นนั้นๆนะครับ ทำไมต้องดู time frame month เพราะว่า กราฟที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วมันมีเทรนด์ที่ค่อนข้างที่จะนะครับมีข้อมูลให้เราตัดสินใจได้มากนะครับ ว่าผ่านระยะเวลาไปยาวนานแล้ว ธุรกิจของเขาเป็นอย่างไรนะครับ และก็จุดที่ควรจะซื้อ ควรจะเป็นจุดที่ ราคามีการย่อตัวนะครับใน time frame ใหญ่ ๆ นะครับ นั่นคือ คำแนะนำนะครับนั่นคือคำแนะนำนะข้อเสนอแนะให้คุณนำไปพิจารณาในการเลือกหุ้นกรองหุ้นต่อไปนะครับ ส่วนของ indicator นะครับ ผมก็จะใช้ตัว Fluid นะครับ Fluid Trade นะครับ แล้วก็ Smart MCDX แล้วก็ RSI นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ในการที่เราจะใช้ในการกรองในกรณีนี้นะครับ ในกรณีศึกษานี้นั่นเองนะครับ เริ่มต้นนะครับในการที่เราทำการเปิดตัวของ Trading View ขึ้นมานะครับ แล้ว เราทำการเลือกที่ ลักษณะของเส้นบาร์นะครับ ตัวนี้นะเราจะเลือกเป็น Heikin Ashi นะครับ ก็จะเลือกใช้ตัวนี้เพื่ออะไรนะครับ โดย by default แล้วนะครับ ลักษณะของแท่งกราฟมันจะเป็นลักษณะของแท่งแบบนี้ นะครับมานะครับ ซึ่งเราก็จะดูค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับ หากเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว Heikin Ashi นะครับ มันก็จะดูง่ายขึ้นในลักษณะของสีสันต่างๆ เราจะดูง่ายขึ้นว่าตอนนี้ราคาเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือ time frame month ของหุ้น MMM หรือ 3M Company นั่นเองนะครับ กราฟ time frame month นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ ในส่วนของ indicator นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Fluid Trade นะครับ1นะฮะ ตัวนี้มันก็จะช่วยเราได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ MCDX Smart Money นะครับ แล้วก็ตัว RSI ก็คือ Relative Strength Index นั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน นะครับ นี่คือ 3 ตัวหลักที่เราจะใช้ใน episode ในการเทรดหุ้นอเมริกานะครับ ก็ทำการเปิดเส้นขึ้นมานะครับ เราอาจจะมีการตี Fibo นะครับ แนวต้านแนวรับหรือใด ๆ นะครับ เราสามารถตีได้นะครับ เหมือนเช่นกรณีนี้ผมทำการตี Fibo แล้วนะครับ 64.8 ก็คือในแนวนี้ในราคาที่มันร่วงหล่นลงมานะครับ เมื่อ ตัวอย่างนี้นะครับหุ้น M 3M นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิด indicator อีก 2 ตัวขึ้นมานะครับ ก็คือตัวของ Smart MCDX นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนของ RSI ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่า RSI ก็จะบอกว่าตอนนี้แรงขายนำแรงซื้อนะครับ ราคาอยู่ในโซนล่าง นะครับ ราคาอยู่ในโซนล่าง นี่คือ ตัวของอารมณ์ของกราฟของตลาดปัจจุบันนะ ก็คือมีการแรงขายมากกว่าแรงซื้อเป็นลักษณะของการ oversold นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Smart MCDX นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดนะครับ ในส่วนของ ข้อมูลนะครับข้อมูล จะชี้ให้เห็นดังนี้นะครับ มันจะมีรายย่อยนะครับ ก็จะเป็นช่องสีเขียวๆนะครับ สีเหลืองคือพวก hot money นะครับ ก็คืออาจจะเป็นการเก็งกำไรนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยก็คือ banker นะครับ ก็คือมาจาก แบงค์นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในช่วงของเริ่มต้นของราคานะครับ ใน time frame ก่อนที่ราคาของ 3M จะวิ่งมายาวนานเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นของกราฟ นะครับ มันจะมีการเก็บ ของรายย่อยก่อนนะครับ จากนั้น Hot Money ก็จะเข้ามาและตามด้วย Banker ก็จะเข้ามาก็คือเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วราคาก็จะนิ่งไป แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอะไรครับ แบงค์เข้ามาเยอะมากนะครับ เก็บในโซนล่างนะครับ และราคามันก็ทะยานขึ้นไปจากการ เก็บของแบงค์อีกเช่นกันนะครับ ตอนนี้ภาพเป็นยังไง ภาพก็คือลักษณะเป็นการของกราฟของขาลงนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่า banker ไม่มีแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายย่อยเท่านั้นที่จะเข้ามาซื้อมาเก็บในนั่นเองนะครับ นี่คือตัว indicator ตัวหนึ่งนะครับ ที่ให้เราสามารถรับรู้ข้อมูลว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับ และถ้าคุณเห็นลักษณะแบบนี้คุณจะพบว่าถ้าคุณไปเจอกราฟ นะครับในตลาดหุ้น ใดๆนะครับที่มีลักษณะของการ sideway ยาวนาน และมี volume เข้าของสถาบันการเงินหรือแบงค์นะครับ นั่นคืออาจจะเป็นโอกาสทยอยสะสมได้ในอนาคตนะครับ เพื่อรอการขึ้นของราคา นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่ผมเลือกนะครับ 3M ก็เพราะว่าราคา 1 ลงมาเยอะนะครับ2นะครับเริ่มมี เขียวๆได้นะครับในประมาณเดือน 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ เริ่มมีเขียวๆได้นะครับ ก็เลยทำการเข้าไปซื้อนะครับ แต่วิธีการซื้ออย่างที่บอกว่าผมซื้อเป็นแบบ rebalance หมายความว่ายังไง หมายความว่าการซื้อของผมก็จะซื้อในโซนนี้นะครับ ก็คือผมเพิ่งเริ่มต้น นั่นเองนะครับ ผมจะซื้อในโซนนี้เอาไว้นะครับ และเมื่อราคามันร่วงหล่นลงไปข้างล่างนะครับ ผมจะซื้อจำนวนหนึ่งและทยอยซื้อเมื่อราคาร่วงหล่นลงไปคล้ายๆการ DCA นะครับ ก็จะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โดยที่มูลค่าของการซื้อของผมครั้งแรกมันจะต้องเท่าเดิมนะครับ เช่นนะครับ ผมซื้อเข้าไป 100 ราคามูลค่ามัน สมมุติว่าหุ้นราคาลงมา 10% นะครับ มูลค่ามันลดลง 10% ผมต้องซื้อเข้าไปเพิ่มอีก 10% นะครับ เพื่อให้มูลค่าที่ผมซื้อเท่าเดิมนั่นเองนะครับ ยิ่งลงก็ยิ่งต้องซื้อเข้าไปนะครับ โดยนำจำนวนเงินที่ผมเก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะครับพอผม rebalance 50-50 ซื้อเข้าไปสะสมไปเรื่อยๆ โดยให้มูลค่าที่ผมซื้อครั้งแรกไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนะแปลว่าราคายิ่งร่วงหล่นมาเท่าไหร่นะครับ ผมยิ่งได้ของในราคาถูก และผมสามารถใช้เงินน้อยในการซื้อ นั่นคือข้อดีนะครับ สำหรับวิธีการนี้นะครับ หากหุ้นลงนั่นคือช่วงเวลาของการเก็บสะสมหุ้นเพิ่มนะครับ หากหุ้นขึ้น มาด้านบน ตัวของการ rebalance จะทยอยขายออกไปเพื่อรักษาคงตัวของ มูลค่าการลงทุนให้เท่าเดิม แปลว่าเราจะเริ่มเก็บกำไรเข้ามานะครับ นี่คือลักษณะของการ rebalance นะเพื่อให้เห็นภาพนั่นเองนะครับ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะฮะวิธีการซื้อหุ้นนะครับโดยการ rebalance นั้นนะครับ ก็จะช่วยให้เรานะครับสามารถที่จะ วางแผนนะครับในการลงทุนนะครับในลักษณะถึงนะครับนี่คือวิธีการ rebalance นะครับดังที่เคยอธิบายไว้แล้ว โดยเงื่อนไขที่ผมจะทำในกรณีศึกษานี้นะครับก็คือทำการ ซื้อแบบ rebalance นะครับจำนวน 4,000 บาท แปลว่า นะครับผมจะทำการซื้อ ครั้งแรก นะครับมูลค่า 2,000 บาทนั่นเองนะครับ และเก็บอีก 2,000 บาทไว้ซื้อในช่วงราคาร่วงหล่น นะครับบางท่านอาจจะมองว่า แค่ 4,000 บาทนะครับมันก็คงไม่ทำให้ใครรวยหรือใครจนมากขึ้นนะครับแค่ 4,000 บาท ถ้าอนาคตนะเราต้องการจะเพิ่มพอร์ต เราก็สามารถเข้ามาเพิ่มได้ในส่วนของ 4,000 บาทนี้นะครับกล่าวคือหากในกรณีที่ราคายังลงต่อนะครับและเราต้องการเก็บหุ้นตัวนี้มากๆนะครับในช่วงเวลาที่ตลาดมันย่ำแย่นะครับเราสามารถ ค่อยๆทยอยสะสมและเปลี่ยนตัวเลข 4,000 บาทนะครับให้เพิ่มขึ้น เช่น เดือนนี้เราเริ่มต้นที่ 4,000 บาท เดือนหน้าเรามีเงินนะครับต้องการสะสมเพิ่มอีก 1,000 เราก็มาเพิ่มในจำนวนของ 4,000 บาทเป็น 5,000 บาทนะครับในส่วนของระบบเองนะครับมันก็จะทำการซื้อหุ้นเพิ่มเข้ามานะครับจากสูตรการของการคำนวณ นะครับ และในเดือนถัดๆไปหากเราต้องการเพิ่มเดือนละพันเดือนละพันเดือนละพันมันก็จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ หากราคาของ เจ้าหุ้นนั้นๆยังลงต่อเราก็มีโอกาสเก็บสะสมและเพิ่มเวลขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับคล้ายๆกึ่ง การ DCA ไปด้วยนะครับก็คือซื้อสะสมด้วย แต่เป็นการ DCA ผ่านทางการ rebalance อีกทีหนึ่งนะครับมองให้เห็นภาพแบบลักษณะแบบนี้นะฮะคราวนี้เรามาดูถึงเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือตัวของกราฟนะฮะในกรณีศึกษานะครับที่ผมได้มานำเสนอเนี่ยจะมีหุ้นทั้งหมดก็คือมีหุ้น Ford นะครับมี Ford นะก็คือหุ้น F นะ Intel นะครับ INTC แล้วก็ 3M MMM นะครับ IIRP นะครับเป็นกรณีศึกษา เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันอยู่ดูนะเริ่มตั้งแต่หุ้น Ford ตัวแรกนะครับว่า ทำไมเลือกตัวนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับที่หุ้น Ford นะครับที่ time frame month นะครับหากคุณพิจารณาแล้วคุณจะเห็นว่าหุ้น Ford เคยรุ่งเรืองนะครับจากในโซนราคาต่ำนะครับ ไม่ถึงดอลลาร์นะครับจนกระทั่งถึงประมาณ 36 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการร่วงหล่นมาอีกรอบนะฮะประมาณ 1.8 นะดอลลาร์นะครับ แล้วก็อยู่ในลักษณะของการ sideway ในภาพระยะยาวนะครับนี่คือลักษณะของการพักตัวนะครับสภาวะปัจจุบันก็คือมีการร่วงหล่นจากราคาที่มันขึ้นไป test ประมาณ 25-26 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ แล้วก็ร่วงหล่นลงมานะฮะที่เลือกหุ้นตัวนี้ก็เพราะว่า1นะครับมัน อยู่ระหว่างการพักตัวนะครับสามารถขึ้นไปได้และสามารถลงมาได้ในกรอบสามเหลี่ยมใหญ่นะครับที่ผมได้ตีเป็นเบื้องต้นนะครับ2ก็คือตัวของ สถาบันนะครับแบงก์เริ่มซื้อน้อยลงนะครับเริ่ม ไม่ค่อยมีแล้วนะครับไม่ค่อยมีแล้วเป็นการพักตัวนะครับซึ่งคุณจะเห็นว่าในช่วงที่แบงก์ไม่ค่อยมีเนี่ยมันจะมีเฉพาะ hot money กับรายย่อยเท่านั้นที่เล่นกันนะครับเป็นในโซนล่างนะครับวันใดที่แบงก์กลับมามันก็จะพุ่งขึ้นมาฉะนั้นในโซนที่มันเงียบๆในลักษณะแบบนี้ นะครับในลักษณะแบบนี้มันคือโซนของมีโอกาสที่จะร่วงหล่นมากฉะนั้นเวลาเราเก็บนะครับเราควรจะเก็บในช่วงเวลาที่ร่วงหล่น และรอเวลากลับมาของราคานะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าจะรอในโซนราคาข้างล่างแล้วค่อยซื้อครั้งเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ในกรณีนี้ผมต้องการทำเป็นกรณีศึกษาว่าถ้าผมซื้อแบบครึ่งๆกลางๆที่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้น หรือมันจะลงกันแน่เนี่ย ผมทำการ rebalance ที่ราคาเนี้ย อะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อเป็นกรณีศึกษานั่นเองคราวนี้ไปตัวที่2นะครับตัวที่2ก็คือ Intel นะครับ Intel นะก็ผมทำการซื้อในเดือน นี้นะครับ ทำการซื้อหลังจากที่มันมีการร่วงหล่นมายาวนานนะฮะและมีการเด้ง rebound ขึ้น ก็หลังจากการ rebound แล้วไม่มีใครทราบว่าราคามันจะขึ้นกลับไปข้างบนต่อหรือมันจะร่วงลงมาพักอยู่ในโซนล่างอีกครั้งหนึ่ง นะครับไม่มีใครทราบฉะนั้นผมก็เลยทำการ rebalance ไปครึ่งหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณทำการ rebalance ณจุดนี้ช่วงราคาที่ร่วงหล่นคุณสามารถเก็บสะสมได้และเมื่อเวลากลับมาคุณก็สามารถที่จะขายได้นะครับตราบใดที่ยังคงอยู่ในลักษณะของการ sideway นะครับ และ เราก็ยังสามารถที่จะมีกำไรนะครับ 1 จากเงินปันผลที่ได้ 2 จากการวิ่งขึ้นวิ่งลงของมูลค่าของราคาที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ นั่นเองนะครับนี่คือตัวที่ 2 ก็คือ Intel นะครับ มาตัวที่3นะครับตัวที่ 3 กรณีศึกษาเป็นหุ้น 3M นะฮะก็อย่างที่อธิบายให้ฟังเป็นคร่าวๆว่าราคาร่วงหล่นและเริ่มมีเขียวๆบ้างนะครับเหมือนจะยืนได้ ยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงต่อนะครับถ้ามันลงต่อมันเป็นโอกาสของการสะสมหุ้นของเรานั่นเองนะครับเราไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่าเราซื้อแค่ครึ่งเดียวนะครับสำหรับใครที่เริ่ม rebalance และต้องการซื้อแค่ 20% ก็สามารถทำได้นะครับ หุ้นตัวสุดท้ายนะครับหุ้นตัวนี้นะครับได้มาจากในกลุ่มใน YouTube นะฮะก็จะมีคำถามต่างๆนะครับ ก็มีการถามของบุคคลต่างๆอยู่นะครับผมก็ทำการเอากราฟมาดูจะเห็นได้ว่าหุ้นตัวนี้อายุมันยังไม่มากนะครับเปิดตัวตั้งแต่ปี 2017 นะก็หลายปีแล้วแต่ถ้าดูตาม การเคลื่อนไหวของกราฟราคาช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของเขานะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่ซื้อในช่วงขาขึ้น นะครับเราสามารถเก็งกำไรและซื้อได้ในช่วงขาขึ้นแต่ถ้าเราไม่ทันจังหวะนั้นนะครับช่วงขาลงมันจะเป็นโอกาสของเรา นะครับตอนนี้สถาบันนะครับก็คือพวกแบงค์นะครับหายแล้วนะครับมีจำนวนน้อยมากดังนั้นนะครับ ต่อจากนี้คือ รายย่อยกับ Hot Money ที่จะเข้ามาทำนะครับซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ว่าราคามันยัง มีลุ้นว่าจะลงต่อ นั่นคือโอกาสที่เรามีโอกาสซื้อนะครับในช่วงเวลาที่ราคาลงมาถ้าเราทำ rebalance นะครับถ้าจุดนี้นะครับตาม Fibo ก็คือ 78.6 นะครับถ้าจุดนี้เป็นจุดที่ เป็นจุดของการเด้งกลับตัวนะครับแล้วก็เด้ง rebound ขึ้นมาใน ด้านบนมันก็คือช่วงเวลาที่หากเราทำ rebalance นะครับเราสามารถที่จะ เซตขายได้เป็นจังหวะและเราเก็บกลับอีกรอบหนึ่งถ้ามีการร่วงหล่นลงมานะครับแต่ถ้าราคาร่วงหล่นเลยนะครับมาที่ 94.2 มันก็คือโซนที่เราสามารถที่จะ ทยอยสะสมด้วยวิธีการ rebalance และรอการกลับมาของหุ้นในภายภาคหน้า นะครับอาจจะกินเวลาปี 2 ปีนะครับไม่มีใครทราบได้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมเห็นกราฟแล้ว ต้องการทำมาเป็นกรณีศึกษานะครับผมไม่ได้รู้กิจการอะไรเขาเลยนะครับผมเอาแค่กราฟเป็นหลักนะครับและเลือกมันมาด้วยกรณีศึกษานั่นเองนะครับ จากนั้นนะฮะ คุณจะสังเกตได้ว่าทุกตัวที่ผมเลือกนะครับมันมี dividend เสมอก็คือมีปันผลเสมอ นะครับ ทั้ง4ตัวนะครับก็จะมี dividend เสมอ นะครับ ตอนนี้นะครับตัวของกราฟราคานะครับหุ้นเฉพาะ4ตัวเท่านั้นนะครับ ผมยังไม่เลือกหุ้นที่เป็นหุ้นเติบโตนะครับที่ไม่มีปันผลแต่กราฟเป็น กระทิงนะครับยังไม่เลือกกลุ่มเหล่านั้นเข้ามาในกรณีศึกษานี้นะครับ ครับตอนนี้นะฮะเรามีหุ้นที่เราเลือกมาแล้วนะครับ4ตัวนะครับต่อไปเราจะมาดูเรื่องของเอกสารบันทึกนะฮะว่าเราจะบันทึกอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะครับเพื่อให้เราใช้ประกอบในการ ตรวจสอบนะฮะแล้วก็ติดตามการลงทุนของเรานั่นเองนะครับ เอกสารนะครับผมได้ทำไว้นะครับเป็นเอกสารใน Google Sheet นะฮะเป็น USA นะครับ Stock Dime นั่นเองนะฮะก็จะมีรายละเอียดของวันที่เริ่มลงทุนนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่ผ่านไปนะครับ วงเงินที่เราใส่เข้ามาในระบบ แปลว่าในระบบนี้ผมใส่เข้ามา 16,000นะฮะมูลค่าในพอร์ตนะครับถ้าดูจากโปรแกรม Dime จะเหลือแค่ 15,840 นั่นเองนะครับก็ ขาดทุนอยู่ประมาณลบ 159 นะครับคิดเป็นลบ 0.99%นะครับนี่คือตัวของชีตเอกสารที่เราสามารถเอาไว้ติดตามนะครับในช่วงตลาดที่มันกราฟเป็นขาลงนะครับ ยังไงเราก็ขาดทุนอยู่แล้วนะครับเป็นช่วงของการลงทุนนะครับส่วนของการระบุเงินเข้าออกนะครับผมก็จะมีการใส่วันที่นะครับจากแบงก์อะไรมาเข้ามาในโปรแกรมอะไรนะครับและในกรณีที่เราเริ่มกำไรเราก็สามารถที่จะล็อกเงินออกไปได้นะครับหรือในกรณีที่เราต้องการลงทุนเพิ่มนะครับ สมมติเดือนหน้าผมต้องการใส่มาเพิ่ม 3,000 4,000 ผมก็สามารถใส่เข้ามาในระบบได้นะครับว่าเราใส่เงินมาตรงนี้เป็น totally แล้วเท่าไหร่นะครับ คราวนี้นะครับจากความตั้งใจก็คือหุ้นละ 4,000 นะครับผมก็จะทำงาน rebalance นะครับโดยการซื้อนะครับรายการซื้อตัวแรกนะฮะก็คือหุ้น Ford symbol ของมันก็คือ S นะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ 12.98 นะครับดอลลาร์นั่นเองนะครับ rebalance 4,000 แปลว่าซื้อครั้งแรกก็ประมาณ 2,000 นะครับผมทำการซื้อนะครับ total เป็นบาทอยู่ประมาณสัก 1,999.72 นั่นเองนะครับก็จะมีเรื่องของการ ค่าคอมมิชชั่นนะครับตรงนี้นะครับคุณสามารถเอาข้อมูลได้จาก โปรแกรม Dime นะครับที่คุณได้ทำการซื้อแล้วมัน match นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลนะครับว่าวันที่เท่าไหร่นะครับแชร์ก็คือจำนวนหุ้นที่ได้นะครับราคาเฉลี่ยนะครับว่าเป็นกี่ดอลลาร์นะครับตอนที่ผมซื้อคือ 13.19 นะครับปัจจุบันคือ 12 นะฉะนั้นมันก็เลยขาดทุนอยู่ประมาณสัก 2% กว่าๆนะครับก็เป็นเงินบาทก็ประมาณเท่านี้นะครับค่าคอมมิชชั่นอยู่ประมาณ2บาท88 สตางค์นะครับมี VAT อยู่ด้วย20 สตางค์นะครับโดยประมาณนะฮะ rate นะครับถ้าคิดเป็น USD นะครับมูลค่าที่ซื้อคือประมาณ 58.42 ดอลลาร์นั่นเองนะครับที่ rate ดอลลาร์อยู่ที่ 34.23 นะครับก็คือ 1 ดอลลาร์ เท่ากับ 34.23 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็นี่คือราคาปัจจุบันที่เอามาจากจุดนี้นะ ง่ายๆนะครับแล้วก็มูลค่าปัจจุบันนะครับเมื่อเอา มูลค่าปัจจุบันคูณกับ ตัวหุ้นที่เรามีนะครับเราก็จะรู้ว่ามูลค่าปัจจุบันเราคือเท่านี้นะครับความต่างของมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 56.46 นะครับ USD นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือลบ 2.49% นั่นเองนะครับนี่คือตัวของการซื้อครั้งแรกนะครับแปลว่าเราซื้อ ประมาณ 2,000 นะครับแล้วเราเหลืออีก 2,000 ไว้ซื้อถ้าราคาร่วงหล่นมานะครับต่อมานะครับในโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ใช้ในการคำนวณ การ rebalance นั่นเองนะสูตรที่ใช้นะครับก็คือการที่เราเอาค่าของราคา จำนวนของมูลค่าปัจจุบันที่เรามีอยู่นะครับก็คือเรามีหุ้นเท่าไหร่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับเราก็จะรู้ว่าตอนนี้พอร์ตเราอ่ะที่เราซื้อไปเนี่ยเรามี 56.96 ดอลลาร์อยู่นะครับ นี่คือมูลค่าที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับมูลค่าจริงๆที่เรามีอยู่ก็คือจำนวนหุ้นคูณกับราคาปัจจุบัน แต่ราคาที่เราต้องการ rebalance นะครับมันก็คือ จำนวนของเงินบาท นะฮะ ดูตามสูตรเลยนะครับจำนวนของเงินบาทก็คือ 4,000 เนี่ยหารด้วยอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนก็คือในที่นี้ก็คือ 34.23 นะครับ นี่คืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับ พอหารด้วยอัตราแลกเปลี่ยนเราก็จะรู้ว่าเรามีทั้งหมดกี่ดอลลาร์นะฮะที่จะทำการ rebalance นะครับ แล้วก็คูณด้วย 0.5 นะครับ 0.5 ก็คือครึ่งหนึ่งนะฮะหรือคิดง่ายๆก็คือ 50% นั่นแหละนะครับผมต้องการ rebalance 50% นะครับเมื่อต้องทำการ rebalance 50% นะครับจากยอด 4,000 นะแปลงเป็นดอลลาร์นะครับแล้วก็หารครึ่งง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับแปลว่าพอร์ตเนี้ยผมต้องรักษาสภาพให้มันมีมูลค่าประมาณ 58.43 นะครับดอลลาร์ซึ่งปัจจุบันมูลค่าจริงก็คือ 56 แปลว่าตอนนี้ขาดทุนอยู่นะมูลค่าหายไปนะต้องบอกว่ามูลค่าหายไป 1.47 นะครับดอลลาร์นะครับ หรือถ้าคุณต้องการซื้อนะครับต้องการซื้อเจ้าเนี้ยเข้ามาเติมนะครับคุณจะต้อง เอามูลค่าที่แตกต่างหารด้วยราคาปัจจุบันแปลว่าคุณต้องซื้อนะประมาณ 0.114042 นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ คุณต้องซื้อจำนวนเท่านี้นะครับคุณต้องซื้อจำนวนเท่านี้เพื่อให้มูลค่าเข้ามาเท่ากันนะครับ ซึ่งคุณสามารถซื้อได้นะประมาณสัก30กว่าบาทนะฮะซึ่งจากที่ผมทดลองดูนะครับการที่เราซื้อในมูลค่าที่ต่ำๆเนี่ย นะครับค่าฟรีที่เราต้องจ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงฉะนั้นคุณควรจะกำหนดนะครับว่า ตำแหน่งตัวนี้ห่างกันกี่ดอลลาร์คุณถึงจะ take action นะเช่นในกรณีนี้ผมคิดเป็นเงินบาทสักประมาณ50ถึง100นะครับหรืออาจจะเป็น200หรืออาจจะเป็น500หรืออาจจะเป็นพันค่อย take action ค่อยซื้อสะสม ก็ได้เช่นกันตรงนี้คุณสามารถเลือกได้นะครับ ต่อมาก็หุ้น Intel นะก็จะทำลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จะทำลักษณะเดียวกัน ปัจจุบันก็ มีมูลค่าที่เกินอยู่นะครับ แต่ก็จำนวนน้อยนั่นเองนะครับ มีการซื้อ rebalance ไปครั้งแรกนะฮะ หลังจากนั้นราคามีการลง ได้มีการซื้อทดลองซื้อนะครับ ตรงนี้เป็นการทดลองซื้อนะครับ ก็ประมาณสักซื้อไปประมาณสัก 60 กว่าบาทนะครับ60 กว่าบาทไอ้เดี๋ยวนี้ต้องการซื้อเพื่ออะไรครับ เพื่อให้คุณดูว่าถ้าเราซื้อในจำนวนต่ำๆเนี่ยนะครับ มันก็จะ อะไรครับ มันก็จะเป็น transaction ที่เล็กน้อยนะเยอะๆนะจำนวนมากๆนั่นเองนะครับ ในความเป็นจริงคุณสามารถที่จะเลือกได้ว่ามันควรจะถึง ซื้อครั้งละ100 200 300 อะไรก็ว่าไป หรือซื้อครั้งละ2ดอลลาร์นะครับ ถ้าราคาต่างกันเกิน2ดอลลาร์3ดอลลาร์อะไรก็ว่าไป นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะจัดการได้นะครับ เลือกได้ ตัวต่อมานะครับ M&M นะ MMM 3M นั่นเองนะครับ ก็ จะมีการซื้ออยู่นะครับ จะเห็นได้ว่ามีการซื้ออยู่ 2 ครั้ง ครั้งแรกก็คือซื้อ rebalance ครั้งแรกเลยนะครับ ประมาณสัก 2,000 บาทนะครับ ต่อมาก็มีการซื้อเมื่อราคาร่วงหล่นลงมานะครับ ตัวนี้นะครับ ปัจจุบันก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ และจำนวน 0.5 นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ 0.53% นะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือค่า fee นะครับ ก็คือค่าคอมมิชชั่นต่อ จำนวนเงินที่ซื้อ แปลว่าคุณซื้อแค่ประมาณ 60 บาทเนี่ย คุณเสีย 0.32 เป็นค่าคอมมิชชั่น ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือ 0.53 นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ มันหนาไปอ่ะ มันเยอะไปนะครับ จริงๆก็คือประมาณสัก 0.2 หรือ 0.3 เนี่ยมันจะโอเคกว่า แปลว่าการซื้อนะครับในระดับ 5 60 นะครับประมาณ 60 บาทนะครับ ต่ำกว่า 60 บาทเลยไม่ควรซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะ เปอร์เซ็นต์ที่เยอะนะครับ ควรจะให้ราคามันลงนะครับควรซื้อในระดับสัก 100 200 นะครับ หรือ 500 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เพื่อให้มันคุ้มค่า fee นะครับ เพื่อให้คุ้มค่า fee ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับ IIRP PR นะครับ IIPR นะครับ ก็ทำลักษณะเดียวกันตัวนี้ก็จะเป็นบวกอยู่บางๆนะครับ ก็บวกอยู่บางๆตาม rate ล่าสุดนั่นเองนะครับประมาณสัก 1.94%นี่คือเพิ่งเริ่มต้นนะครับ เพิ่งเริ่มต้นในการลงทุนนะครับ แล้วในกรณีของวันใดที่มีการเริ่มทยอยขายนะครับ เราก็สามารถจะใส่มาบันทึกได้ว่านะครับ มีการ เอาแชร์ออกไปเท่าไหร่ถ้าขายนะครับไอ้นี่คือการซื้อนะครับ มันก็จะเป็นจำนวนลบนะเป็นจำนวนลบเข้ามานะครับ เข้ามาในใส่ใน table นี้นะครับ เพื่อ ให้เรายังคงติดตามตัวของการ rebalance ได้นะครับ ซึ่งผมจะได้มานำเสนอในช่วงต่อๆไปนะครับ ก็นะครับสำหรับการลงทุนนะครับต้องใช้ทุนนะฮะเวลาแล้วก็บวกความรู้แล้วก็บวกวินัยนะครับในการลงทุนสำหรับใครที่สนใจสมัคร Dime นะครับก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ หรือจะ support channel ด้วยวิธีการ อื่นใดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ